ค่ะ ผู้ชมในห้องซูมนี้แล้วก็ทาง Facebook Live นะคะ วันนี้ซีสุนัญชยาภายินดีต้อนรับสู่รายการคุณภาพชีวิตดีที่บ้านฉัน ในหัวข้อเสวนาที่ว่าทำอย่างไรให้เกษตรกรไทย Go inter โดยรองศาสตราจารย์ดรอาวรณ์ โอภาสพัฒนกิจ หรืออาจารย์ล่า ผู้บริหารมหาวิทยาลัยหัวใจชุมชน คุณชัยรัตน์แสงสอนทวีศักดิ์หรือคุณบอยดอยเติมสุข กลุ่มชาติพันธุ์เผ่าม้งผู้มุ่งมั่นนำเรื่องราวเกษตรกรไทยสู่เวทีอาเซียน และคุณอภิสราแซ่ลี หรือคุณซาร่า ผู้มีจิตสาธารณะช่วยขับเคลื่อนกลุ่มชาติพันธุ์สู่เวทีอาเซียนในครั้งนี้ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะ ซีขอเรียนเชิญอาจารย์อาวรณ์หรืออาจารย์ล่าเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณน้องซีมากๆนะคะแล้วก็ ขอสวัสดี ท่าน ผู้ฟังและท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ ย้อนไปเมื่อสัก เดือนตุลาคม ปีที่ผ่านมาตอนนั้นก็เริ่มมาเรียนรู้กับพี่เลี้ยงเครือข่าย cbmc ประเทศไทยนะคะ แล้วพอพอเริ่มเรียนรู้ไปก็มีความฝันว่า เราน่าจะมีโอกาส ผลักดันให้ให้กรณีศึกษาของ cbmc ของประเทศไทยเนี่ยค่ะได้ไปแลกเปลี่ยนในเวทีนานาชาติแล้วต่อมาฝันก็เป็นจริงนะคะเมื่อ ตัวเองได้เป็น chairperson ของการประชุม ASEAN Youth Volunteer Program Thailand ปี สองพันยี่สิบสอง ร่วมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็น host ร่วมกับมหาวิทยาลัย กาบังสะอานมาเลเซียนะคะแล้วก็ คือก่อนหน้านั้นก็มีก็มีโอกาสเจอน้องซาร่าจริงๆได้ได้ได้รู้แล้วล่ะว่าในใจอะคิดว่าจะต้องขอใครไปแลกเปลี่ยนก็คือน้องบอยแล้วก็ น้องจากโครงการหลวงแล้วก็น้องจากจาก ยู ทู ที ทีนี้อีกท่านหนึ่งเนื่องจากว่าทั้งสามท่านเป็นสุภาพบุรุษเราก็นึกถึงสุภาพสตรีก็เหมือนธรรมะจัดสรรก็ได้เจอน้องซาร่า ที่งาน ขึ้นบ้านใหม่ของ สถาบันนโยบายสาธารณะที่มช.ก็ปิ๊งเลยค่ะคิดว่าต้องเชิญน้องซาร่ามามาร่วมเป็น กรณีศึกษาทีนี้ในวันที่เราประชุมเตรียมอะค่ะ ทั้งทั้งสองท่านจากโครงการหลวงแล้วก็ ยู ทู ที เนี่ยท่านสามารถสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้กรณีของน้องบอยกำลังนึกถึง ป้าพรทิพย์ว่าจะขอท่านมาช่วยแปลพอดีน้องน้องซาร่าก็อาสาช่วยแปลให้ก็ประทับใจมากๆวันนี้เราได้รับเกียรติจากทั้งสองท่านนะคะ น้องบอยแล้วก็น้องซาร่ามาอยู่ในเวทีนี้ก็อยากจะขอเริ่มจากน้องซาร่าก่อนเนื่องว่าเนื่องจากว่าเดี๋ยวน้องจะต้องไป ร่วม งานของสถาบันนโยบายสาธารณะ อยากจะฟัง ความคิดเห็นของน้องซาร่าว่าในในวันที่ได้แลกเปลี่ยนกับเยาวชนอาเซียน แล้วก็ในวันที่ มีจิตอาสาช่วยแปลให้ให้ พี่บอยเนี่ยค่ะ น้องซาร่ารู้สึกยังไงบ้างอขอให้ให้ ช่วยแลกเปลี่ยนกับพวกเราที่อยู่ในที่ประชุมซูมนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ล่าสำหรับ introduction ด้วย ก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะสำหรับเมื่อวันตอนนั้นที่มีโครงการ ASEAN Youth Volunteer Program แล้วก็ได้ฟังเรื่องราวของพี่บอยด้วย แล้วก็เป็นคนที่เป็นล่ามให้ด้วย ก็จริงๆรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจมาก ๆ จากชีวิตเรื่องราวของพี่บอย และเชื่อว่าหลาย ๆ คนในที่นี้ก็ต่างก็มีเรื่องราวที่น่าประทับใจ มีโครงการ มีไอเดีย มีแรงบันดาลใจหลาย ๆ อย่างที่อยากจะพัฒนาสังคม แต่ว่าคนที่เขามาเข้าร่วมกับเราจากหลากหลายประเทศสิบ น่าจะ สิบสาม ประเทศนะคะ เขาต่างก็มี passion เหมือนกัน แล้วเขาแต่ละคนบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเออเขาเป็นต่างชาติ เราอาจจะต้องใช้ภาษาอังกฤษที่ perfect ถึงจะคุยกับเขาได้ แต่ความเป็นจริงแล้ว เราไม่จำเป็นต้อง perfect แต่ว่าเราสื่อสารได้แล้วเราทำให้เขาเห็นถึงประสบการณ์ของเราเนี่ย จากที่พอพอพี่บอยเนี่ยได้แบ่งปันแล้วก็ซาร่าได้ได้ interpret หรือว่าได้เป็นล่ามให้เขาเนี่ย หลายๆคนส่งข้อความเข้ามาใน chat box เยอะมากๆเลยว่า โหเรื่องราวของพี่บอยนี่คือคือเป็น inspiration มากจริงๆ เป็นอะไรที่ทำให้เขาอยากลุกขึ้นลุกขึ้นสู้ อยากจะให้เขาเอาชนะแบบปัญหาที่บ้าน บางคนก็ก็พูดถึงใน chat box ว่าเขาเองก็มีปัญหาที่บ้าน แล้วเขาก็ อยากจะหาหนทางที่จะสามารถทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรอย่างนี้ แล้วเราเห็นว่า พี่พี่บอยเนี่ยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์และต่อยอด แล้วก็มีแนวความคิด ที่ส่งเสริมให้ให้ทั้งมีประโยชน์ต่อชุมชน มีรูปแบบแนวความคิดที่มีการประสาน มีการพูดคุย กับชุมชนให้จนเกิดความเข้าใจ แล้วก็นี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนก็พยักหน้าร่วมกันว่าเออมันจริงบางทีเรามีโครงการหลายๆอย่างในใจ แต่เรายังไม่ได้คุยกับ ทางชุมชนเลยว่าเขาเห็นด้วยมากน้อยแค่ไหน เขามีความรู้ความเข้าใจมากแค่ไหน ก็เป็นสิ่งที่เราก็เก็บไปใช้เหมือนกันสำหรับซาร่าเองก็เป็นในฐานะ volunteer คนหนึ่งบางทีก็มีประสบการณ์มุมมองหนึ่งที่คิดว่าถ้าทำแบบนี้น่าจะดี แต่ความเป็นจริงแล้ว ถ้าเราลงพื้นที่จริงๆ เขาอาจจะมีความคิดเห็นอื่นๆ มุมมองอื่นที่เราอาจจะต้องนำมาประกอบใช้ในการทำโครงการต่างๆค่ะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขออนุญาตถามนิดนึงนะครับ น้องซาร่า น้องซาร่าเป็นใครมาจากไหนอยู่ที่จังหวัดไหนอะครับ ผู้ฟังไม่ไม่รับทราบเลยครับ
ค่ะ พอดี <laughs> พอดีว่าเอ่อเขินนิดหน่อยที่จะ introduce ตัวเอง <laughs> ก็ชื่อซาร่านะคะ หรือว่าอภิสราแซ่ลี จริงๆแล้วเป็นเป็นเชื้อสายจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าเกิดที่ไทย โตที่ไทย เอ่อ ถ้า ถ้าให้พูดลึกลงไปกว่านั้น จริงๆ ซาร่าโตมาจากบ้านเด็กกำพร้าในประเทศไทยค่ะ แล้วในบ้านหรือว่าโฮมสกูลในช่วงวัยเด็กก่อนจะมาเรียนโรงเรียนข้างนอก ในโรงเรียนรัฐ แล้วก็ฝึกฝนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองค่ะ <laughs> ก็ใช้ทั้ง YouTube ใช้หนังสือเป็นเพื่อนที่จะคอยให้เราแบบเปิดโลก แล้วก็สนใจภาษา เอิ่ม ก็เชื่อว่าหลายๆคนที่นี้ก็อยากจะเรียนรู้ภาษาด้วย อยากจะบอกว่าถ้าอยากได้ต้องฝึกค่ะ <laughs> แล้วถ้าจะฝึกเนี่ยต้องใช้ความกล้า ต้อง ต้องก้าวออกมาจาก comfort zone ของตัวเอง หรือว่าจาก อ่า พื้นที่ที่รู้สึกว่าปลอดภัย เพื่อที่เราจะสามารถมี skill อันนึงที่ขยับขยายโครงการดีๆที่เรามีอยู่ให้คนอื่นได้รับรู้ ให้คนอื่นได้เรียนรู้จากทั้ง ทั้ง mistake หรือว่า เอ่อ ข้อผิดพลาดของเรา แล้วไปต่อยอดให้เกิดความสำเร็จใน ในที่อื่นค่ะ ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เพิ่งจบค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ เอ่อ พิธีจบของนักศึกษาปริญญาโทสถาบันนโยบายสาธารณะ คือกำลังปลีกตัวออกมาตรงพิธีจบพอดี แล้วก็ เอ่อ จบจากคณะรัฐศาสตร์สาขาการระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ แล้วตอนนี้กำลังแพลนจะไปเรียนต่อที่สิงคโปร์ค่ะ
ขอบคุณคำถามจากท่านอาจารย์พิสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเข้าใจว่าตอนนี้หลาย ๆ ท่านก็คงอยากคุยกับน้องซาร่า ขออนุญาตกลับไปในในโมเมนต์ที่น้องซาร่าได้ได้เอื้ออำนวยให้เรื่องราวของเกษตรกรไทยคือพี่บอยที่สามารถที่จะบอกเล่า pain point หรือปัญหาของตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะนำเอาความรู้จากหลักสูตร cbmc ไปปรับวิธีการผลิตวิธีการใช้ชีวิตวิธีการทำงานข้างนอกเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาหนี้สินของตัวเองเนี่ยค่ะความรู้สึกของน้องซาร่าในในฐานะผู้ผู้บอกกล่าวเรื่องราวอยากอยากจะอยากจะแบ่งปันความรู้สึกตอนนั้นกับพวกเราในห้องนี้ยังไงบ้างคะเชิญค่ะ
เป็นความรู้สึกอ่า รู้สึกเป็นเกียรติค่ะ <laughs> รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้แบ่งปันเรื่องราว อ่าเส้นทางชีวิตของคนคนหนึ่งจากจุดที่รู้สึกตกต่ำที่สุดแล้วเขาก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านั้นได้ จนเขา อ่าไม่เพียงแต่ก้าวข้ามแต่ยังต่อยอดให้ตัวเองมีมีฐานะมากขึ้นแล้วยังช่วยเหลือคนรอบข้าง อันนี้คิดว่าเป็นอะไรที่ inspiring หรือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจ อ่าคิดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากโดยเฉพาะในในยุคสมัยนี้เนาะเราจะมีคนมากมายที่อาจจะสนใจแค่ตัวเองสนใจแค่ปัญหาของตัวเองแต่เราไม่ได้มองเลยว่าจริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยที่เราทำกับกับรอบข้างเรากับสิ่งที่เรามีกับตัวเองเนี่ยมันสามารถส่งคลื่น กระทบผลกระทบไปสู่คนอื่นในทางบวกได้แล้วอันนึงที่แวบขึ้นมาเมื่อตะกี้คือคือที่น่าแปลกใจก็คือว่าเมื่อเมื่อวันอาทิตย์ก่อนไปสอบ ไอ เอลส์ เพื่อที่จะไปเรียนต่อแล้วก็มีคำถามว่า เอ่อการที่คนมากมายกำลังย้ายเข้าไปในเมืองแล้วปล่อยให้ชนบทเนี่ยขาดแคลนทรัพยากรมนุษย์ขาดแคลนคนเนี่ย เราสามารถทำอย่างไรให้คน กลับไปอยู่ชุมชนหรือว่าดึงดูดให้เข้าไปอยู่ในชุมชนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็นึกถึงไอเดียที่พี่พี่บอยก็เคยพูดประมาณว่าเขาทำโฮมสเตย์ที่ในชนบทบนดอยอะไรอย่างนี้แล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยก็สามารถมีเพื่อนมีมีอาชีพมีรายได้เสริมแล้วก็ เป็นการดึงดูดคนรุ่นใหม่ที่ต้องการที่จะปลีกตัวเข้าไปใช้ชีวิตในธรรมชาติด้วยแล้วก็ต้องการที่จะ อาจจะแบบพัฒนาเพิ่มเติมในในส่วนของชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของคนในชุมชนที่อยู่ใน ที่ห่างไกลก็เป็นสิ่งที่ซาร่าก็ไปตอบ <laughs> ใน ไอ เอลส์ เหมือนกันก็ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจนิดนึงที่ที่แวบขึ้นมาในหัวตอนที่เข้าสอบเหมือนกันค่ะก็ขอบคุณมากค่ะพี่บอย
มันมันว้าวมากเลยเนาะคือเอ่อถ้าภาษาเอ่อที่พวกเราเอ่อเรียนธรรมะเราเราก็จะใช้คำว่าธรรมะจัดสรรหมายถึงว่ามันปิ๊งแวบขึ้นมาโดยโดยไม่รู้เหมือนกันว่ามันมันมาได้อย่างไรนะมาถูกเวลาถูกจังหวะพอดี เอ่ออนุโมทนาบุญด้วยนะคะค่ะ ท่านอื่นมีคำถามไหมคะให้น้องซาร่าค่ะ ในบทบาทของผู้สื่อสารเรื่องราวของเอ่อ คือหัวเรื่องเราบอกว่าทำอย่างไรให้เกษตรกรไทย go inter ปกติเนี่ยเอ่อถ้าถ้าต้องการคนช่วยแปลเนี่ยนะคะก็จะมี จะมีค่าใช้จ่าย สูงมากทีเดียวนะคะแล้วก็ยิ่งแปลแบบคำต่อคำแบบที่น้องซาร่า ช่วยวันนั้นเนี่ยค่ะทำไมซาร่า พอตอนที่เราประชุมเตรียมกันนะคะทำไมซาร่าถึงอาสาช่วยพี่บอยอะคะ
อ๋อ คือคือจริงๆซาร่า <laughs> ไม่ได้คิดมากเรื่อง <laughs> เรื่องแบบว่าเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆตอนที่เข้ามาพูดก็ไม่ได้ ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้อะไรตอบแทนเช่นเดียวกัน แล้วเห็นว่าเออแต่ละคนเนี่ยน่าจะมีเรื่องราวน่าสนใจแล้วเราเองก็อยากฟัง แล้วเราก็เชื่อว่าคนอื่นๆก็อยากฟัง แต่ว่าถ้ามี barrier หรือว่ามีกำแพงกั้นอยู่เป็นเพียงแค่เรื่องของภาษาที่เราทำได้ เราก็อยากจะเป็นคนทำลายกำแพงนั้นให้ แล้วเราจะได้มีประโยชน์ร่วมกันค่ะ
สำหรับคำตอบมากๆเลยนะคะ คือวันนั้นคือช่วงอาจารย์ล่ามีความรู้สึกว่าช่วงที่เตรียมงานอะดูมัน smooth ไปหมด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ ก็คือ อ่าจริงๆท่านรองอำนาจก็เล่าให้ฟังว่า โอ้น้องซาร่าไปประกวด อืมสุนทรพจน์ แล้วก็ได้รางวัลมา ถ้าพูดถึงใครที่จะเป็นตัวแทนของมช.ขอให้นึกถึงซาร่าอ่ะเราก็ได้ยินมา แต่เราก็ เราก็เอ๊ะแล้วจะมีโอกาสเจอน้องซาร่าที่ไหน พอวันนั้นไปงาน เอ่อเปิดบ้านของสถาบันนโยบายสาธารณะ อ๋อโชคดีจังเลย เจอซาร่าที่นั่นพอดี เธอก็จะเดิน เอ่อเดินมาก็จะโดดเด่นมากเลยนะคะ บุคลิกก็ <laughs> ผมผมก็จะหยิกมาเลย แล้วก็พออรออนก็ บอกว่านี่ไงน้องซาร่า เราก็โอ้นึกละว่าเธอจะต้องเป็นหนึ่งในสี่ท่านที่จะจะเชิญมาแลกเปลี่ยนกับเยาวชนนานาชาติ จริงๆตอนคิดว่าจะชวนพวกเราที่ เป็นเป็นคนไทยเป็นเยาวชนไทยไปแลกเปลี่ยนกับนานาชาติ ตอนนั้นก็ทาง ยู เค เอ็ม ยังไม่ได้จีบมช.มา ก็นึกว่า เอ๊ะเอาไปเวทีไหนนะ แล้วสักแป๊บ ยู เค เอ็ม ก็ถามมาว่าเอ่อ ขอให้ช่วยเป็น host ให้หน่อยได้ไหม ดูเหมือนว่า จังหวะมันก็เอื้ออำนวยมากเลย มีความสุขมาก จนถึงวันนี้ก็คือฝันเป็นจริงค่ะ ต้องขอบคุณน้องซาร่าจริงๆท่านท่านใดจะมีคำถามให้น้องซาร่าอีกไหมคะ ซาร่ายังอยู่กับเราได้อีกสักแป๊บหนึ่งไหม ตอนนี้
ยังอยู่ได้ค่ะ
สองนาที
ใช่ค่ะ
ก็คืออ ที่ที่น้องซาร่าเล่าให้ฟังทั้งที่วันที่แลกเปลี่ยนกับเยาวชนอาเซียนกับวันนี้ก็เล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งอะค่ะ เรา เติบโตมา ในในเงื่อนไขที่ คุณพ่อคุณแม่ ไม่ได้ไม่ได้ คือเราต้องไปอยู่บ้านเด็กกำพร้าเนี่ยค่ะ ทำ อะไรที่ทำให้น้องซาร่ามี mindset ที่จะ ดูแลตัวเองได้โดยไม่รู้สึกว่า เราขาดแล้วก็ สามารถแบ่งปันมีจิตอาสา ได้ด้วยค่ะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วซาร่าเนี่ย เอ่อ ตอนที่อายุ สิบเจ็ด นะคะ กำลังจะขึ้น สิบแปด ตอนนั้นเรียนจบม หก แล้ว แล้วก็ทางมูลนิธิหรือว่าทางสถานสงเคราะห์เนี่ย เขาแจ้งว่าเขาจะไม่สามารถส่งเรียนต่อระดับปริญญาตรีได้ มีแต่เพียงค่าเทอมเท่านั้นที่ให้ได้ แล้ว เอ่อ หลังจากนั้นเนี่ยซาร่าก็เลยต้องออกไปใช้ชีวิตข้างนอก ยอมรับว่าในช่วงเทอมแรกรู้สึกลำบากมากจริงๆค่ะ บางทีก็จะมีแค่ขนมปังก้อนเดียวต้องกินทั้งวัน แล้ว โชคดีที่ตัวเองอาจจะเป็นคนที่ชอบเข้าหาคน ก็เลยไปหาอาจารย์ที่ปรึกษา แล้วสอบถามเรื่องทุนการศึกษาต่างๆที่มหาวิทยาลัยมีให้ แล้วก็ตอนนั้นก็สามารถสมัครเข้าไป แล้วได้ทุนของคณะกับทุนของมหาวิทยาลัย แล้วก็เราก็เริ่มมองหาโอกาสในการทำงานพิเศษ แล้วก็มีทรัพยากรอะไรบ้าง อย่างเช่นภาษาอังกฤษที่เราได้ ศิลปะที่เราได้ เอ่อ หรือแม้กระทั่งแรงงานที่เราทำได้ก็เคยไปทำความสะอาดบ้านของอาจารย์บางท่าน ก็หรือว่าเลี้ยงเด็กบ้างอะไรอย่างนี้ก็ ก็เคยทำค่ะ ก็ ใช้โอกาสเหล่านั้นในการที่จะหาเลี้ยงดูตัวเอง แล้วก็ประมาณปลายปีของ ของปี ปีแรกที่เข้าเรียนมหาวิทยาลัย มันมีกิจกรรมวิชาการของคณะรัฐศาสตร์ที่อนุญาตให้เราพูดสุนทรพจน์ แล้วเป็นภาษาอังกฤษ เราก็คิดว่าเราไม่เคยทำ แต่ว่าไหนๆก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว ลอง ลองดูสัก สักครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ซ้อมกับเพื่อน เราฝึกเขียนบทเอง เราลอง เราลองคิดวิธีการที่จะทำให้น่าสนใจ แล้วเราก็ได้รางวัลชนะเลิศ แล้วหลังจากนั้นอาจารย์หลายๆท่านก็สนับสนุน ตอนนั้นอยู่ปีหนึ่งอยู่ แต่ว่าได้ไปแข่งที่ Asean + สาม ที่สิงคโปร์ แล้วก็ได้รางวัลชมเชยกลับมาจากมหาวิทยาลัยประมาณ ยี่สิบสาม มหาวิทยาลัย แล้วก็เราเด็กสุด แล้วเราก็รู้สึกภาคภูมิใจมากเลย รู้สึกว่าเป็นนี่เป็น เส้นทางใหม่ของชีวิตที่เรากำหนดเองได้ เราสามารถเปลี่ยนจากสิ่งที่เราคิดว่าเป็นความเปราะบางของเรา เป็นความอ่อนแอของเรา ให้กลายเป็นจุดแข็งของเราได้ เพราะว่าตอนที่ไปพูดสุนทรพจน์ หลายๆเรื่องจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การ การเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตของคนที่อาจจะดูขาดแคลน อาจจะดูด้อยโอกาส แต่เราจะทำยังไงให้เขากลายเป็นผู้นำเยาวชนรุ่นใหม่ เราจะทำยังไงให้เขามี ทรัพยากร ต่างๆ มีการศึกษา มีการเข้าถึงโอกาสต่างๆ อันนี้ก็จะเป็น topic ที่เราคุ้นเคย และตัวเราเองก็นำไปใช้ เราก็สามารถพูดในเวทีระดับนานาชาติได้ นี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะบอกว่า อะไรที่เป็นจุดอ่อนก็ยังสามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นจุดแข็งของเราได้ค่ะ
ประเด็นนี้ว้าวมากๆเลย เพราะว่า จริงๆซาร่าอาจจะมีเพื่อนที่อยู่ในบ้านเดียวกัน แล้วก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่สามารถที่จะสร้างโอกาสให้ตัวเองเข้ามาสู่การศึกษาในระบบเพื่อที่จะต่อยอดไปเรื่อยๆได้อะค่ะ อันไหนที่ ที่เป็นสิ่งที่อยากจะแบ่งปันกับที่ประชุมนี้ว่าถึงแม้ว่าเราจะอยู่ใน สถานการณ์เปราะบางอ่อนแอขาดแคลนหรือด้อยโอกาสแต่ว่า เราเป็นเป็นหนึ่งใน น้องหลายๆคนที่สามารถที่จะสร้างโอกาสให้ตัวเองได้อะค่ะ
ค่ะ ปกติแล้วคำสามคำที่ซาร่ามักจะใช้ในการเป็นการ inspire คนอื่น จะมีสามคำภาษาอังกฤษที่ใช้ในงานของอาเซียน Youth Volunteer Program ด้วยเหมือนกัน ก็คือก็คือ high resilience high resilience ก็คือการฟื้นตัวที่สูง หมายความว่าต่อให้ล้มเท่าไหร่ ก็จะฟื้นตัวเด้งกลับมาให้มากเท่านั้น หรือมากกว่าด้วยซ้ำ อันนั้นคือ high resilience อันที่สองก็คือ discipline discipline ก็คือวินัย การมีวินัยสำคัญกว่า passion หรือว่าแรงบันดาลใจ หลายๆคนเราอาจจะมีแรงบันดาลใจอยากจะทำนู่นทำนี่ แต่เวลาผ่านไปเราอาจจะเบื่อ เราอาจจะรู้สึกท้อ เราอาจจะรู้สึกหมดกำลัง แต่ถ้าเรามีวินัย เราจะทำให้เสร็จ เราจะตั้งเป้าหมายไว้แล้ว เราจะทำให้ทำให้ลุล่วงด้วยดี แล้วมันจะเกิดผลที่เห็นได้ชัด เพราะว่าตัวของเราเองก็จะเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน และอันสุดท้ายคือ learning mentality หรือว่าการมีแนวความคิดของการเรียนรู้ ถ้าเราเป็นคนที่หัวรั้น <laughs> คิดว่าตัวเองถูกอยู่ฝ่ายเดียว เราจะไม่มีทางที่จะสามารถไปต่อได้ เพราะเราไม่ยอมเรียนรู้มุมมองใหม่ที่เราไม่เคยเห็น หรือว่าเป็นเลนส์แว่นตาอันใหม่ที่เราไม่เคยลองหยิบมาใส่ ถ้าเราเป็นคนที่เรียนรู้ตลอดเวลา สามารถถูกแก้ไขให้ให้ดียิ่งขึ้น หรือว่าแก้ไขข้อผิดพลาดได้ เราก็จะสามารถก้าวข้ามทุกๆสิ่งที่เรามองว่าเป็นอุปสรรคของเรา หรือว่าความอ่อนแอของเราค่ะ
ขออนุญาตอาจารย์ล่าครับขอขอขอโอกาสน้องซาร่าขอโอกาสน้องซาร่านะครับ
ได้เลยเจ้า
ว่าอยากจะให้น้องลองให้แนวคิดเกี่ยวกับที่เราเรียกว่าชุมชนท้องถิ่นจัดการตนเองนะครับ ในแนวคิดทั้งเรื่องการกระจายอำนาจด้วยเนี่ยของแนวคิดของน้องซาร่าเนี่ยมีแนวคิดอย่างไรเกี่ยวกับสองเรื่องนี้ครับ ชุมชนท้องถิ่นเข้มแข็งจัดการตนเอง กับการที่สามคำที่น้องซาร่าให้เมื่อสักครู่นี้ครับ แล้วรวมถึงเรื่องการอำนาจซึ่งน้องซาร่าเรียนเรียนเรื่อง administration government ด้วยเรื่องนี้นะครับ ก็น่าจะสื่อสารกันได้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ก่อนอื่นเลยคิดว่าทุกชุมชนเนี่ยจะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเอง เราไม่สามารถที่จะ copy and paste ทุกๆชุมชน หรือว่าชุมชนนี้เด่นในเรื่องของเกษตรกรหรือว่าเกษตรกรรมอะไรเงี้ย เราจะไปก๊อปวางกับอีกชุมชนหนึ่งที่อาจจะเก่งเรื่องเกี่ยวกับผ้าทอ เกี่ยวกับเรื่องอาหารอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหาจุดแข็งของแต่ละชุมชนให้เจอก่อน อาจจะเป็น mixture หรือว่าจะเป็นการผนวกหลายๆรูปแบบน่าสนใจคือเรื่องเกี่ยวกับการจัดการโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะว่าในยุคสมัยใหม่เนี่ย Digital Society หรือว่าการมีสังคมดิจิตอลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญหลายๆ ครั้งชุมชนเนี่ยมักจะขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของดิจิตอล การที่นำมาผนวกใช้จะทำให้วิธีการจัดการเนี่ยมีระบบมากขึ้น มีความโปร่งใสมากขึ้นตรวจสอบได้ เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันสามารถออกแบบเพื่อที่จะตรวจสอบ แล้วก็ทำให้ speed ของการทำงานรวดเร็วยิ่งขึ้น อีกอันนึงที่พูดถึงเรื่องของการกระจายอำนาจเนี่ย ซาร่ามองว่าคือมันต้องขึ้นอยู่กับ scale scale ของการกระจายอำนาจนี้ขนาดไหนนะคะ แต่ว่าถ้าเราพูดถึงในลักษณะของหมู่บ้าน อันนี้ก็จะก็จะไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มาก อาจจะเป็นโครงสร้างที่มีหัวหน้ามีรองหัวหน้ามีคนที่ดูดูแลเรื่องฝ่ายการเงิน ดูแลเรื่องเกี่ยวกับ สาธารณูปโภคต่างๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่า แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสเกลที่ใหญ่ขึ้นไปกว่านั้นเนี่ย คิดว่าอันหนึ่งที่ คือถ้าพูดถึงเรื่อง public ad เนี่ยมันจะมี <laughs> คือคือขออนุญาตถ้ามันจะเป็นออก theory นิดนึงหรือเป็นทฤษฎีนิดนึงเนี่ยคือเมื่อก่อนเราอาจจะมีลักษณะที่เป็น traditional หรือว่าเป็นลักษณะที่เป็น hierarchy หรือว่าเป็นลำดับขั้นตำแหน่งสำคัญอะไรเงี้ยแต่ว่าในสมัยใหม่เรากำลังขับเคลื่อนเข้าไปสู่การเป็นเน้นตลาด แต่ว่ามากไปกว่าเน้นตลาด เรากำลังขับเคลื่อนไปสู่ new public governance หรือคือการที่เราผนวก network ผนวกชุมชนเข้ามามีเสียง มีมีความคิดเห็น มีการประชุม มีการสอบถามเรื่องเกี่ยวกับความกังวลของเขา ความกลัวของเขา ความหวังของเขาเอ่อ อาจจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ของเขาที่เรารับฟังแล้วเรานำมาปรับใช้มากกว่าที่เออเราเป็น professional เรารู้ดีอะไรเงี้ยค่ะ คือคือเรามีการที่สร้างเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเป็นกลุ่มผู้ที่ได้ได้เสียต่างๆเนาะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของนักธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องพ่อค้าคนกลางที่อาจจะผนวกกับชุมชนเข้ากับแหล่งที่ที่เป็นตลาด ซึ่งทั้งหมดนี้จะต้องเข้ามาคุยกันเป็น network ที่ที่ไปสู่เป้าหมายเดียวกัน ซึ่งแต่ละคนก็จะได้รับผลประโยชน์ที่เท่าเทียม แต่ว่า อาจจะฟังดูเหมือนกับเป็นสิ่งที่ ideal หรือว่าเป็นสิ่งที่ เป็นเป็นภาพที่เราหวังไว้ อาจจะมีความผิดพลาดบ้าง แต่ว่าอันนึงที่น่าสนใจคือ Digital Governance ที่สามารถเข้ามาช่วย แน่นอนว่าประเทศไทยอาจจะยังไม่ไม่ได้มีการจัดการในเรื่องของ Digital Governance เข้ามามากมาย แต่ Blockchain หรือว่าการ monitor ผ่านผ่านผ่าน Database ต่างๆเนี่ยจะเป็นจะเป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับชุมชนค่ะ อันนี้คิดว่าถ้าสอดแทรกเข้าไปในเรื่องของ training อบรมเนี่ยจะช่วยทั้งคนแก่คนเฒ่าอะไรเงี้ยไม่ให้ถูกหลงกลกับเรื่องเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปด้วยค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าคงต้องเชิญน้องซาร่าเข้ามาอีกยาวๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นะเพราะว่าเพราะว่าถ้าเรายังสนใจเรื่องเกี่ยวกับไอ้
ใช่
Chaos Theory ที่น้องซาร่าของปีเตอร์เซนเก้ที่ใน Five Discipline เนี่ยที่น้องซาร่าน่าจะมาแลกเปลี่ยนกับเราได้อีกนะครับต้องขอบคุณในเบื้องต้นตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
เราใช้เวลาประมาณ สามสิบสาม นาทีกับ การแลกเปลี่ยนกับน้องซาร่าซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญ ที่เอื้ออำนวยให้เรื่องราวของเกษตรกรท่านหนึ่งคือน้องบอยเนี่ยได้เป็นที่รับรู้ของพี่ๆน้องๆในสิบสามประเทศในช่วงที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งคือขอย้ำว่าด้วยจะด้วยอะไรก็ตามเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ต้องต้องขอบคุณสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้น คือคืออย่างที่เรียนตะกี้ว่าเดิมเนี่ยฝันนะตั้งใจไว้แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร แต่ว่าพอถึงจังหวะที่จะต้องหาคนหาคนพูด หาคนมาช่วยช่วยแปล ก็ได้รับการจัดสรรเป็นอย่างดีน้องซาร่าเป็นตัวอย่างของผู้ที่มีจิตอาสาในในสถานการณ์ที่ตัวเองตัวเองพร้อมที่จะเอื้ออำนวยก็อาสาทันทีเลยน้องน้องซาร่าไม่ได้ลังเลเลยนะคะต้องแล้วทำให้การแลกเปลี่ยนของเรา smooth มากมีมีข้อแลกเปลี่ยนมีคำถามที่เข้ามาในแชทวันวันที่เราคุยกันเนี่ยเยอะมากเราจนเราตอบไม่ทันเราก็ต้องไปตอบทางอีเมลหลังจากนั้นนะคะค่ะต้องขอบคุณอย่างยิ่งที่ทำให้ให้ฝันของผู้บริหารท่านหนึ่งเป็นจริงแต่เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นฝันของอีกหลายๆคนที่จะเอื้ออำนวยให้ให้เกษตรกรไทยของเรามีโอกาสได้แลกเปลี่ยนกับผู้ฟังที่อยู่ประเทศอื่นๆนะคะค่ะในในท้ายที่สุดนี้ก่อนที่น้องซาร่าจะกลับเข้าไปร่วมงานนะคะอยากจะมีอะไรฝากพวกเราไหมคะขณะนี้มีคนร่วมฟังอยู่ประมาณสามสิบแปดท่านแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นเครือข่ายพี่เลี้ยง cbmc แล้วก็เป็น Young Smart นะคะแล้วก็เป็นนักวิชาการส่วนหนึ่งแล้วก็มาจากภาคประชาสังคมส่วนหนึ่งค่ะเรียนเชิญน้องซาร่าค่ะ
ก็จริงๆ อยากจะใช้quote เดียวกันกับที่ใช้ที่งาน <laughs> อาเซียนอาเซียน Youth เหมือนกันค่ะเอ่ออาจจะเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าเดี๋ยวจะแปลให้ก็คือ vulnerability is your greatest strength as long as you have high resilience, discipline and a learning mentality. ก็ความเปราะบางหรือว่าความด้อยโอกาสของคุณเนี่ยเป็นความเข้มแข็งที่สุดที่คุณสามารถมีได้ หากคุณมีการฟื้นตัวที่สูง การมีวินัย แล้วก็มีการเรียนรู้อยู่เสมอ มีความคิดที่อยากจะเรียนรู้อยู่เสมอ ก็ฝากทุกๆคนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนสำหรับ journey หรือว่าการเดินทางในอนาคตไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนอย่าลืมนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณซาร่ามากๆค่ะ ก็ขอให้ความฝันที่จะไป เรียนต่อที่สิงคโปร์หรือประเทศอื่นๆ แล้วก็ได้รับทุนอย่างรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวเราช่วยกันหาทุนเนาะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะแล้วก็ หวังว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับน้องซาร่าอีกนะคะ เป็น เป็นเรื่องราวเต็มๆของน้องซาร่าเลยนะคะ ในโอกาสต่อไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะทุกๆคน
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณซาร่าสวัสดีค่ะ
Enjoy party
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
<laughs>